สวัสดีค่ะ มารับชมนะคะ รถตู้ใหม่ของลุงพลนะคะ ว้าวนะคะ เปิด รับน้ำข่อยบ่
ลำแรงชุดนี่บอก
ไป จ้า จ้านี่นะคะ โอ้เบาะใหม่สวัสดีค่ะลุงค่ะ
ให้ทีวี
เจม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอย่างนอก
อะไรครับ
พี่เฟื่องบลำบ่
ลำแต่แม่ดาเพิ่งมา
เหรอไม่ดาเพิ่งมาเหรอ
ลายลาย
นี่ครับร้านที่ไปทำเครื่องร้านที่ไปทำมานะฮะ
อ๋อชื่อร้านที่ไปทำมา
ลุงจิมสนใจนะครับมาวินแม็กนะฮะ
อ๋อพิมพ์เข้าไปในไลน์ก็เจอเลยใช่ไหม
อ๋อ
ในไลน์มาดูนะ
โอ้โห
นี่คืออะไร สเปคไทย
ขอบคุณทุกท่านนะครับ เรามาร่วมนะฮะ
น่าจะเวลาลาก
ดีกับลุงป้านะ ได้รถสวยๆนะฮะส่งหัวใจมา
ถ้า spare tire ก็คือพวก
ดีใจกับ
สายลาก
กันนะครับ ส่งหัวใจส่งดอกไม้มาร่วม
เหมือนเดิมเท่าเดิม
น้องใบบุญชมใหม่นะสวยมาก
เก่าเลย
น้องใบบุญสวย
เก่าในรถ
ไม่
เต็มรถจำนวนมันเท่าเก่าใช่ไหม
ส่งหัวใจส่งดอกไม้มาร่วมยินดีกับน้องใบบุญกัน
เก่าเปียกแล้วเท่านั้น
จำนวนจำนวนเบาะเท่าเดิมไหม
แล้วสามแถวปกติสี่แถว
อ่าตอนนี้แล้วรับรับบริการเลยนะครับ ครับรับจ้างเลยนะครับออกสื่อรับจ้าง
รับไหมรับ ติดต่อมาเดี๋ยวใส่เบอร์โทร รับรับส่งทั่วราชอาณาจักรเด้อ
ค่ะ
ติดต่อมาครับ
สวยมากๆ
คนขับคนขับรอ
คนขับรอบอ่ะ
เดี๋ยวสมัครเป็นคนรถ
ด้วยน้องใบบุญนะครับผมนะ เอฟ ซี ทุกท่านก็มาร่วมยินดีกันนะครับ ส่งหัวใจส่งดอกไม้ให้นะกำลังใจลุงป้านะครับ มีรถสวยนะครับ
เชิญเธอมาดินท่าเต่างอยแก่ ใช่นะคือมันมันเข้ากับแบรนด์สินค้ามากเลยครับ สีทองเนี่ยรถ
สวยเนาะสีครีมเนาะ
สีสวย
สีครีมพื้นก็ครีมนะคะ
ลำโพงเพราะมากนะลำโพง
พื้นก็ครีมนะคะ
เครื่องเสียงดีมาก
โอ้
เครื่องเสียงเพราะมาก
นะคะโอ้โหสวยจังเลยนะคะ
บอกว่าเป๊ปซี่เนี่ยเป๊ปซี่
สวยจังเลยนะคะบอร์ดสีครีมนะคะ พื้นสีครีมนะคะ โอ้ สวยมากๆดีใจด้วยนะคะ กับครอบครัวของลุงพลค่ะ
รถบัสบางทีมันจะแสบ
มาดูด้านหน้านะคะ
ฟังแล้วมันเสียงสบายมากเลย
เสียง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อือหือ
สีสวยนะครับ
สีนี่สีค่ะสีสีผู้ดี
อือหือ
เขาเรียกว่าสีผู้ดี
ามดวงนะ
เพราะว่ารู้แต่ว่ามันรู้แล้วก็พอ
ส่งสติกเกอร์อย่าเกินสามดวงนะเช้านี้เสือทานข้าวหรือยัง
ขอแค่มันรู้ก็พอแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ยังครับลุง
ก็อันนั้นอันนั้น
เขาเป็นยังบอกเราถามแล้วบอกมาดาม
สีไฮโซเนาะ
แอนเบาะนี่มันมีที่ปรับข้างล่างเยอะเลยนะฮะดูดิ
สีผู้ดี สามพวกอดมาได้ที่ปะเนี่ยเอายาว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 
คน
พัฒนา
เป็นจิตอาสาพัฒ
อาสาพัฒ นา
มาแล้วมาแล้ว
สร้าง
กกอกให้เจริญหายจน สร้างกกอกให้เจริญหายจน คิดอย่างลุงพลอยู่กับคนพอเพียง
ลุงพลเขานั้นเป็นคนดี มีใจปราณีเป็นคนมีเมตตา สามัคคีรวมพลังเถิดนา เพราะลุงพลเขาเป็นคนพัฒนา มาช่วยอาสาให้กกอกยั่งยืน ลุงพลคนมีน้ำใจ จะมาจากไหน
ไม่ได้อ่านเม้นต์นะคะแป๊บนึงนะคะ
ยูทูบเบอร์มา
ขออภัยด้วยนะคะขอถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึงค่ะ
ยูทูบเบอร์มาจากทุกแห่งหน ช่วยเหลือทุกคนให้
ผ่านพ้นปัญหา
ลุงพลเปรียบดัง
ใจ กำลังใจ ทุกคน นี่นะคะเลขทะเบียนยังเป็นเลขทะเบียนเดิมอยู่นะคะ เอฟ ซี พอ ให้บอกยังดี นี่นะคะ โอ้โหโอ้โหชมรอบๆนะคะตัวรถตู้ใหญ่มากเลยนะคะในรูปก็ดูเหมือนเล็กนะคะแต่ตัวจริงใหญ่มากๆเลยนะคะ ไฟตานะคะ โอ้โหน่าดีใจกับลุงด้วยนะคะ ทางออกฉุกเฉินก็มีค่ะ ตาที่เถอะคืองามแท้เอาสี่ล้อนะคะ มีกระจกด้วยนะคะ เอาคุณแม่ส่อง <laughs> คุณแม่ส่องสอบนะคะสอบ มีผ้าม่านหลังด้วยนะคะ
เป็นทางนักร้องนายแบบคุณตัว ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพลก็เป็นยูทูบเบอร์ไปใส่อำเภออย่าลืมเบิ่งลุงพล
คนธรรมดา แต่ใจแกร่งกล้าดังภูผาเหล็กไฟ วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัย วิสัยทัศน์เป็นคนทันสมัย คิดมองไกลยุคคนไทยเปลี่ยนแปลงลุงพลเขาเป็นคน ขยัน
รีบๆเข้ามานะคะ
ไม่มีค่าย
ยายสมอนยายสมอนคนนี้
เป็นคนมีน้ำใจ
ไม่มีแขกมีแต่บ้าน
เต้นคงจะน่าดู
เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนกันไป
ไปลุงอยู่ลุงอยู่ไหนพี่
ฮะ
ไม่ดามาแล้วบ่
มาแล้วค่ะ
ไปรับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ
อะไร
รับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไม่ได้ไปแต่งตัวเลย
หาพันซับ เออ
เฮ้ยเดี๋ยวแต่งตัวมาพร้อมกันแล้วก็รำ
ค่ะ ฝนกำลังเอียน ฝนกำลังหยุดตกนะคะคิดว่าเราจะได้ลำอยู่นะคะ นาแต่งตัวออกมาแล้วแม่ติ๋มแต่งแล้ว โอ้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  เอาชมกันเต็มๆอีกรอบนึงนะคะ ลุงออกไปแล้วนะคะ ยายเป็นยังไงยาย
คนหน้าตาดี
ดีใจปะ
อยู่เวทีบ้านซุปเปอร์สตาร์ ห้องเพลงเต่างอยค่อยอาย
คุณยายดีใจค่ะ
เป็นตานายแบบสไตล์ลุงพล ไปใส่มีแต่คนเขาย่อง ไปใส่มีแต่คนเขาย่อง เป็นทั้งนักร้องนายแบบทุกตัว ลุงพลเป็นยูทูบเบอร์ ลุงพล
ห้านาที
ก็เป็นยูทูบเบอร์
เอาแปดเลยเนาะ
ไปใส่อย่าเผลออย่าลืมเบิ่งลุงพล
คนธรรมดา
เดี๋ยวพี่จะไปนุ่งอันนี้แหละนุ่งเหมือนนูนานี่แหละ
ค่ะ นุ่งเหมือนกันนี่เนาะ มันแน่นดีมันมีที่ผูกมันแน่นดี
พี่ผูกไง
จ้า
อันนั้นผ้าไหมพี่นุ่งทุกบ่อยแล้วพี่กลัวผ้าไหมเสีย
อ่าใช่
ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่
อ่าชมเต็มๆเลยนะคะชมเต็มๆค่ะ
มีปัญหาเรามาช่วยแก้ไข
ขอบคุณนะคะที่รับชมกับช่องกกอกสเตชันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ ฝากช่องน้องนมเปรี้ยวกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ